สำบายดีพี่น้องอีพีสุดท้ายทุกหม่องสมบอน สื่อช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ฮักกันมา บ้านลานสีเขียวคือเก่าพี่น้อง แล้วงานเนาะ แล้วแล้วงานบ่ดาวพี่น้องก็ลงมาคือเก่าพี่น้อง มาลิ้นนะ ลงมาลิ้นพี่น้องบ่ได้มาเติงอะเนาะ เกี่ยวสินอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย สาวหลาเคยหลาย ปะไสว่าคือบ่เห็นเนาะ เจ้าของเรือนยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย แขกก็เลยมาก่อนพี่น้อง อาจสิมาเล่นนำเนาะอาจสิมาเล่นนำ สาวหลากับเคยหลาพี่น้อง เห็นแต่รถพี่น้องนะ เห็นแต่รถจักร รถจักรสามคันพี่น้องจักรถผู้ใดพี่น้องเอ้ย เฮาเบิ่งสิก็คุ้นเนาะพี่น้องเนาะ รถนี่ เบิ่งสิก็คุ้นว่า แต่รถพายพี่น้องถ้าลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศร้อนพี่น้องร้อนร้อน เจ๊ดำไปไสวะ เพิ่นเจ๊ดำเนาะ ป้าพี่น้อง มาพี่น้อง ป้าเนาะ บ่คอยเบิ่งจะขึ้นรถบ่ตาคอยเบิ่งนะ แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้งนี่อีหลอนี่ แดดแห้ง มากันมาเจอว่าลุงพี่น้อง มาแต่เช้าพุ่นบ่ บ่รู้มาแต่เช้าพุ่น มาแล้วบ่อย่ามาอย่ามา เจ๊ดำพี่น้องมาเจ๊ดำพี่น้องเออครบลูกสาวเฮา
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
โพดเพอเพิ่นป้ากินข้าวยังกินข้าวเที่ยงบ่
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เที่ยง
บ้ายังเอาแม่แล้วแล่นมาแล้วสมพอดีเขาครบ อันนี้พี่น้องลูกมาเฮา ตัวมันครบเนาะ
มันครบแม่มันนะเฮ้ยมันครบกี่งอนนี่
อือ
นั่นแหละมันสื่อบอกคือหมูลาย อืม มันจะมันกี่งอนยังเอามันมานำ
โอ้ย อืม ลงมาเล่นพี่น้อง
บ่ต้องไปลงเห็ดครัวสิ
บ่โอ้คุณกูอืม
อ้าวว่าประกาศลงเห็ดครัว
สาระข่อยเมื่อย
พ่อใหญ่ว่าประกาศอีกวันได้ขนาดว่าบ่มีคน
อ่าประกาศประกาศแล้วของเฮาเมื่อยเนาะเออเฮาก็แล้วงานพุ่นเนาะ ฮักแล้วงานเนาะ
เมื่อยยังเคย
พักผ่อนอยู่นะเว้ย
เปลี่ยนยังไงคุณมึง
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้เรียกรวม
ก็สั่งแล้วนะ
อันนั้นเรียกลวง
นะพี่น้อง ฮักกันนะพักผ่อนฮักกัน มาจะเคยลาน
มาแต่งานพี่น้องสบายดีพี่น้องคือว่าสาวจ่อยลงเห็ดครัวแล้วประกาศแต่เก่าบ่เคยพลาด
บ่แล้ว
เป็นเดียวไว้ก็บ่มีคนเนาะสาวจ่อยเนาะ
เออเลยไปคือมันมีคนเออ
บ่มีลงเลยลงไปเลย
มื้อสับสิแดดพี่น้องมื้อนี้
แย่งสาวจ่อยขาดคนเดียวเราคนบ่มีจักคนบ่
แดด เออสาวจ่อยเป็นผ้าข้าวผัก
อืม อากาศร้อนเนาะ
เพราะอันนั้นรีใบใหม่ของบอตีโอ้ยมันมีแดดแล้วกัน
อืมพอได้ร้อน
สุดๆเลย
ฮักแล้วงานบ่ดาวเนาะ
อันอย่าจมอย่าจม
มีแห้งพี่น้องเอ้ย
หนาวนะโอ้ยจะมันน่าจังเลยดิ
อืม
สิฮอด
ได้ฮ้อนให้ได้นี่
มันฮ้อนนะ
พอนอนพอโอ้ยลมนะบ่มีจักมีจนใบไม้บ่ตีนพอน้ำบ่ทันมนุษย์หูกินพอ
อืม
ผู้หนึ่งอยากให้น้าผู้หนึ่งอยากให้ล่มบ่
ปากเป
เออ
เพิ่นให้ร้อนเพิ่นให้หนาวแนวใดวะ
เพิ่นก็น้ำบ่ทันเลยเนาะ
หมู่บ้านก็คนหลายนะพี่น้องหมู่บ้านรถสามคันหมู่บ้านน่ะ
คักบอล
สันสิม่วน
คักบอลอยู่บ้านเจ้าสาว
คักพี่น้อง
ผู้ผู้บ่าวร้ายบอก
หลายเออใช่แต่ซุปเปอร์รถไฟอยากจะมาไว
อืม
อืม
ซูเปอร์มาไว
แม่น
ว่าห้องเมียซูเปอร์ให้มาไว
เพื่อเจ๊ทรายพี่น้อง ปลาเมื่อปลาโอ้ยแบบกินพวกพลังคักว่าโอ้ย โหตู้ความมันมัวดำดำหาดัง
เขาไหน
ว้ายสองวงพู
เออกระจายได้ออนแฮวนั่น
ว่าเบียร์กาสับสิกินพี่น้องโอ้ย ในโตดันต้นมวยย่ามพี่น้องคนว่าคนว่า
เอออย่างน้อยคือทางข่อยนะว่าวอยู่เวงเป้งไม่ได้มาได้เปิด
อืม เบียร์โตขนาดไปจับเอามากินพี่น้องแต่ครั้งแรกฮักกับ บ่ทันเอาดอก
อ๋อก็เราเอาเอามานำ
บ่ได้ฮักก็ถือไปลังหนึ่งถือไป
บริกินเลยทางเจ้าของอ่ะ
บ่ได้กินกินสองขวด อ้าวถือตู้ไปแล้วว่าสิเปิดตู้ก็ดังคอยเพราะตู้ก็ได้ก็เริ่มมันมันม่วนจนดี
อืม
มาฮอดเฮือนพี่น้องเจ้าของตู้เขาเอาเมื่อซะโอ้ย <coughs> บ่ไหวเพิ่นว่ามันแดดเพิ่นว่าโอ้ยตู้ร้อนเอาเอาเมื่อเอาเมื่อวะ
บัดนี้มื้อใดสิมีงานงานแต่งไปอีกบัดนี้
ยังบ่ฮู้พี่น้องว่าเนาะบ่มีก็ดีคือกันพี่น้อง
บ่มีก็ลุกแล้วเนาะ
ฮะ
บ่มีก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
บ่เฮ้ย แล้วบ่ได้มีงานแต่งตัวน่ะ
เออถ้า ฮะ
แล้วบ่ได้สิเป็นงานแต่งตัวน่ะ
ยังบ่ฮู้เรื่องหาเนื้อคู่ยังบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
มันไปลงยังมา
เออครบนี่นะครบนี่เออ
เออตีนมันก็มีแต่กี่ตม
เออแล้วไปมันยัดมา แล้ว กิสิลงใส่บ่
คันบ่แต่งของเจ้าพู้นแหล้วมันยังสิม่วน
อืม ท่านดองหาน่ะสิเอาหนักๆพี่น้องเนาะเบียร์ห้าสิบล้านบ่
คันเจ้านาเบียร์สิห้าสิบลัง
เออพาตัดสินนักพี่น้องเนาะ
แต่สิบกว่าลังก็ยังกินบ่หมด
เบิดมื้อน่ะก็ยังเบิดเออมีแต่คอยนะกับเบาดาวสองคนกินพวกมารุ่นสี่ห้าคน พองแจ้งกึกพี่น้อง
มาข้าวขาวกินบ่
เปลี่ยนห้าสิบลังแล้วม่อมจะเช้า ไปเล่แล้ว
โอ้ยยังเฮิง
<laughs>
ฮอดบ่ายโมง
โอ้โห
ปี๊บปี๊บ
บ่ายสิบสองโมงนะสิบสิบสิบสองโมงครึ่งแล้ว
โอ้ยผมก็บ่ายโมงเลยคันฮอด
บ้าเบิ่งโลดเออฮักสิบสองโมง
ว่ายังก็โพดหลายเบิ่งมัน
เออนี่แหละเออ บ่แม่นไม่ลงมาเถิงแล้วบ่
มาเช้า
ใช่บ่
จังโมงเลย
ฮอดบ่ายโมงจ้ะ
อืมบ่ทันบ่ายเลย
น่ะกูก็ยังว่าเจ้าเลยสองโมง
อีจอดแจะลงไปเบิ่งอีตัวเนี้ย
อยู่เนี่ยลง
นุ่มเพิ่นเหี่ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่น เรื่องพี่เด้อเนี่ย เอา โอ้ย
โอ้ยแม่มันยากมากนะ
ลงไปแล้วอยากมากพี่น้อง น้ำขวม เจอมาเจดำครบ <laughs> ลงไปลงไป
มันยากมันเขากัดมัน
หมู่ว่านว่าหมู่บ่ได้มาแล้วหมู่ว่านเพลนภาษาบ้าน บ้านมันน้องหวาพี่น้อง ติดใจภาษาบ่อยากมาเลยบ่หมู่นี่
อืมหนูลองใจชัดจ่อยค่ะ อืม
นะว่าถ้ามีรถน่าสิไปว่าเออคือขี่จักรไปว่าเออพอกำลังคักพอกำลัง พอกำลังมึนพี่น้องกินความกำลังคักโอ้ยซุปเปอร์ซุปเปอร์รถชนมาก่อนโอ้ย เบิ่งเบี้ยว่าเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะคนมากินคนมากิน ลงไป พาเบิ่งไปแล้วไปแล้วสงกรานต์พุ่นแหละพาลง
แต่ที่มีอีกบ่เฮ้ย
แม่มีงานเด้
หมูหานตัวมือใด
ถ้าเข้ามาให้งานเขากินอยู่เฮือนพี่น้อง ลงไป ไม่อยากมาจะดำมาเลย
อืมแล้วก็อะไร
อืม
มีเนี้ย
ลงไปไหม ลาจะไปปลาลุงเอาไว้
ไปไปช่วยลูกไหม
แล้วถ้าอยากกินขนมเอาไว้ เออเขาประกาศให้ครัวผม บลงไป
อืมเห็ดยังยังเห็ดยัง
คือครัวเขาก็เอาเหล็กใส่ได้เขาเหล็กใส่ได้เมื่อวาน เออเขาเหล็กใส่
ยังแต่ยังมันจะ
เนี่ยแต่ บ้านทมได้ขาว
พวกเก่าละมากลงเลย
เออมากละ
ทั้งเห็ดครัวทั้งเห็ดทางบ่
ฮะ
ทั้งเห็ดครัวทั้งเห็ดทางบ่
อืม
ทางเขาเห็ดคนแบบนี้
ทางต้องเข้าเทียแล้วก็ดุดออกได้นะน้ำน้ำหัวไหลขึ้นคือเก่าเลย
บ่ทางมา
ว่า
เอาไว้อยู่ในจาน
เมียนแล้ว
โอ้ยหักเห็นลมไปหน่อย มีแห้งเลย เมื่อนอนเมื่อนาง
ลูกนะท่านเขามากับใคร
ระหว่างเงินเขาลงสู้เขาก็ทมใช้อยู่
ทนทน
เขากำลังเห็ดว่า น้องเห็ดกับน้องเงินจ้างนะรถเห็ดอันพวกนี้
ทนหัวใจนะ
กลัวผัดมีแต่อันนั้นเองชาวบ้านลง
จะมาแต่เช้าอยู่แล้วเขาลงสู้อยู่แล้ว
จะว่าสองส่วนบ่จักพวกหนึ่งก็เจ็บมีคนไปหาซื้อไม้เก็บ
ฉันพ่อฉันพ่อเห็นรถจอด ดินขางเฮือนนี่สี่ห้ารถผู้ มือดอนมันดาว อากดรถมาจากไสคือหลายคันแท้ว่า
โอ้ย
เขาก็เริ่มเฮ็ดไหมได้นี่
อ้าว เออต้องเฮ็ดมาถึงมื้อนี้แล้วเดี๋ยวติเก็บเงินอีกเฮ็ดทางเนาะ
อ้าวเก็บเงินเช็ดได้ค่ะ
อืม เจ็บบ่ลูกหึเดี๋ยวเขาครบนาน
กินข้าวกับยัง สาวจ่อย
กินข้าวกับปิ้งปลาแล้วข้าวปุ้นหั้นแหละ
เอาป้ามาได้ใส่
ซื้อ จะมาขายแล้วปุ้นเด้ค่ะ
พูดยังบ่เบิดอยู่
ข้าวปุ้นน่ะเพราะสิกินเหนียวมันถือว่าเปื่อยเบิดโอ้ย
เหนียวมันเปื่อย
เหงื่อมันเปื่อย
เออ
ใส่ตู้เย็นหึง
บ่ได้ใส่เฮอแล้วเขาเนี่ยเขาลืม
อืม
อืมแล้วแต่ตอนมัน ถ้าแซ่บแล้วนะนัว
แต่ของข่อยก็ยังบ่ได้กินเลยแม่นน้ำมันก็แม่นมัน
อ่ะคือบ่กิน
คันอย่างบ่ได้อุ่นมันเสียแล้วบ่จักเลย
อืม
เพราะว่าสิซื้อข้าวปุ้นกินมื้ออื่น
ชื่อหยังเขามีอยู่ในตู้เย็น
โอ้ มันก็แข็งแข็งแข็งแหละ
อ้าวข้าวต้มน้ำลวก
เอาปุ้นให้มาลวกฮะ
ตั้งแต่งานเบาดาว เขาแต่งให้ตั้งแต่มื้อยัง
ปลานั่นเรือเนาะปลา
ไปจ้ะ
แม่น้องแตน
เรือลาย บุญก็ยังเรือได้เขาก็กับบุญนะ
ไม่ได้ว่าไปลุงก่อน
ที่ไปใช่
คิดกันเลย
อ้าวลุงไปไสบ่
ลุงว่าสาวรถ
ยาย
เอาม่วงมาเถอะ
บ่ลุง
ไปไปกูง่วงแล้วไปเหยียบป้าไปเบิ่งป้าแล้วอยู่กูง่วงไปเพิ่นไปเฮ็ดหยังมา ไป
โอ้ยพี่น้องไอ้ไก่ตามกดยั่วๆพี่น้อง ไก่ตาม กดจ้า อาสบายดีป้าลูกแม่ อืม ล้มด้วยล้มเด้อ อะแดดก็แดดลีรอพี่น้องเอ้ยแดดแห้งอะพี่
น้องที่เป็นนางกองตุ่ม ที่เป็นนางกองตุ่ม
พอละแดดนะคม ยุคคมม่วงพี่น้อง หาว่าเรียกขึ้นรถว่าตาเนี่ย น่าจะดำเนาะแม่นบ่
อ๋อ
เอียงเอียง ยังหัวทักคือผู้ว่าเฮ็ดหยัง
ไปนำพี่สาว
เออ
หัวพี่สาว
ลาแล้วพี่น้องฝากติดตามช่องสดจากคือเก่าเด้อพี่น้อง
ไปไว
ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อแม่คลิปหน้าสบายดี
โอ้ย
โอ้เสียดายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยเห็นได้มันแดดมันหอนมันปะ